2-1จะแก้อยู่นะ ไม่ยอมหรอกก็ ไม่ผ่านคนอื่นเริ่มติดก็
ใครอีกอะ
สวัสดีครับ
มาทำไมเนี่ย
เป็นเล่นไฮโลเพิ่งเลิก พูดเยอะ
พูดง่ายนะมาเล่นไฮโล เขามาหนักแล้วก็มาเล่นไฮโล วันนี้ใส่รองเท้าอะไรมา จะร้องทำไม ไปหาด่าคนอื่นเขานะนิสัยเสีย
เรื่องของเรื่องเกิดจากเสียโมดโมบาย
ทำไมอ่ะ
แกเอารองเท้าผมไปรองเท้าใหม่ๆอ่ะผมหาเลย
รองเท้าด้านยางเหรอ
เออปวดเยอะก็ปวด ไปมันก็ไม่ได้ จำไม่ได้
แล้วคืนนั้นก็เลยกลับบ้าน
แกบอกแล้วแกเอาไป
แล้วคืนนั้นเลยกลับบ้านตี 3เลย
เป็ดหนีเลย
เหลือดูแลด้วยนะเดี๋ยวเกิดหายนะ
เฮ้ยอันตรายมันไล่สด
โอ้ ไปหา
นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับวันนี้เราอยู่กับเทพโจนะครับที่สนามเพชรเกษม68นะครับมาชมตะกร้อคู่นี้ กะลาไม่รู้จักจอนโดฮานะครับ เดี๋ยวหลังเท้าล้วนๆนะครับ3-5นะครับช่วงต้นเกมนะครับ กะลานำนะครับ5-3นะครับ แต่ผมแจ้งไว้ก่อนนะครับว่า ไม่รู้ว่าจอนอ่อยหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆ 5,000 นะครับ
เอาแต่ขาใส่กันกระถูกก็ได้อยู่
แพ้ชนะนะครับน่าจะมีเซตที่2นะครับดูท่าทางนะครับ ไปแล้วครับจอห์นโดฮาครับ จอห์นโดฮานี่มีคิวเตะกับเอ็กใต้นะครับที่ SB Stadium นะครับ แต่ถ้าในสภาพแบบนี้นะครับไม่ผ่านกาลาครับ
เฮ้ยผมเป็น เล่าเป็นลังชาเลยว่ะ
ไม่ใช่ ของจานนึงไปแก้กับพี่ชัยยังไงของสองอ่ะไม่แก้ชัยอ่ะ
เขาบอกเหรอ
เอาของจานหนึ่งมาหัวนะแจ้
โอ้ยแม่ตะปูดูดิ
เรียกของหนึ่งมา
กดแชร์ได้พี่ยัน กดแชร์
อะไรมาตอกนี้
นะครับตอนนี้ก็3-7นะครับจอห์นโดฮาถ้าสภาพนี้ไม่ผ่านปีศาจนะครับผมบอกเลยนะ ไม่ผ่านปีศาจนะครับ ไม่รู้อ่อยแต่กะลาหรือเปล่าเนี่ย ไปครับ แช่ไปพี่ยาแช่ไป เอากะลา ดีครับ นะครับตอนนี้สกอร์5-7นะครับไม่ห่างนะครับ สกอร์นำเยอะตอนนี้5-7นะครับ จอนจับราคาเพิ่มนะครับโดยพี่ชัยเชียงกงครับ ได้แต้มนะครับ6-7 6-7นะครับ กะลา เดินมาท้าเลยครับ เดินมาท้าเลยนะครับเจ้ากะลานะฮะ
ล่าดึงบ่
มาครับยังอยู่ครับ7-6ครับสูสีแล้วนะครับตอนนี้
โยซูมผมเองห่างเยอะ กล้องมันไกลซูมไปอีกนิดนึง ว่าเราไกลไกล
โอเคละ เอาจอนโดฮาครับ กะลาครับลากขึ้นมายังไงครับ ไปแล้วครับเจ้าจอนครับ กะลาไม่กลัวนะครับเพราะกะลาไม่รู้จักนะฮะ
ผมไม่ได้ซ้อมนักเชียร์นี่มาผมไปเหรียญตีหัวครับเจ้านี่ ผมมาเตะแต่ก็มา3 ปีแล้วเนาะ
เอาเสียครับลูกนี้ฮะ จอนเล่นไปนะครับ ชิวๆครับ น่าจะมีเซตที่2นะครับถ้ากะลาชนะนะครับ เพราะสไตล์จอนนี้เหลี่ยมนี้เขาถนัดนะครับเอา ไงครับกะลาซันแบ็ก ไปแล้วครับเจ้าจอนครับ จอนนี่หุ่นอ้วนมากนะฮะตอนนี้ เขามีรายการนะครับเตะกับเอ็กใต้นะครับ จอน ยืนเตะเลยครับ ออกนะครับ นะครับต้องถามจอนนะครับว่าจะมีแก้หรือเปล่าครับ ถ้าแพ้กะลาครับ โยงหลังยก กะลานี่สู้ดีกันครับ ไม่กลัวครับกะลาไม่รู้ จากจอนนะครับนี่ครับ เห็นอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวรอปลาเจียวมาก่อน
สวัสดีป๋านงครับสวัสดีครับ สกอร์นี้10-6ครับ ต้องถามสปอนเซอร์นะฮะชัยเชียงกงนะครับ พี่ชัยจะให้จอนแก้ป่ะเนี่ยถ้าจอนแพ้เนี่ย ถ้าสมมติจอนแพ้นี้จะให้แก้ไหมเนี่ย ไม่ต้องถามว่าแพ้ทำไง
ใจไม่ยอมหรอก
นี่ครับพี่ชัยบอกว่าถ้าจอนแพ้นี่ต้องแก้เลยครับ สปอนเซอร์หลักนะฮะ เตะ โอ้ลูกนี้ออกนะครับ เกม13นะครับ หลังเท้าทุกอย่างนะครับแต่จอนช่วงนี้อ้วนนะครับกระโดดไม่ได้ครับ11-6เกมครับ เหลือแต้มเดียวเกมนะครับ ไม่ได้อ่อยนะ ท่าทางนะครับน่าจะไม่มีแรงครับเจ้าจอนฮะก็ลาดูดิครับสู้ดีจริง ไม่แน่นะครับอาจจะมีทีเด็ดหรือเปล่านะฮะถ้าไม่จอนจับราคาเพิ่มอยู่เรื่อยฮะ เตะขึ้นบนฟ้าเลยครับ กะลาซันแบ็ก ไปแล้วครับจอนครับ
เกี่ยวกัน
จะลง YouTube ว่าจอน2020ปี2020ไม่น่าจะผ่านปีศาจตะก้อนนะปีศาจนั่งดูอยู่
เรียมอยู่ดูแผลอยู่ดูแผลอยู่
ปีศาจนั่งดูอยู่นะจอน นะครับ ยังไงครับ เอาโดนเกี่ยวอีกครับ เกมครับแก้ไหมพี่ชัยพี่ชัยแก้ไหม
เขาตี600ได้เนี่ย
แก้ไหม
600
672 ตอนนี้เตะ2,000
ขาหน่อ600นะแหม่
600
เอานะครับมาจอนหลังเท้าแก้นะครับเซตที่2ไม่รู้ว่ามีทีเด็ดอะไรหรือเปล่านะฮะอันนี้เซตที่2แล้วนะครับผมไม่ตัดคลิปนะครับ
อันนี้ตัดเท้าไปเลย
แต้มแรกมาแล้วครับจอนนะครับ
ตัดเท้าพอพันเดียวพอกันละ
1-0ครับ ได้แต้มนะครับ2-0
เฮ้ยพี่ชัยเสื่อมนะแผลนั่นนะแผลพี่ชัยเสื่อมนะ
ใครที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับจอห์นโลฮานะครับมีแมตช์รายการใหญ่นะครับที่ SB Stadium นะครับกับเจ้าเอ็กใต้นะฮะ วันนี้กะลามา กะลาท้าเดี่ยวหลังเท้านะครับ มาในสภาพจอห์นประมาณนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าย้อนกลับคืนเมื่อหลายปีก่อนนะครับ มองย้อนกลับไปนะครับ นี่ครับ กะลาซันแบ็กนี่ครับ โอ้ได้แต้มนะครับ โน้ตต่อปีศาจไหม2-1หลังเท้าโน้ต ต่อปีศาจไหม2-1ลูกนี้ดีครับ
ไอ้แอมไปต่อยปุ้ยไอ้เตี้ยนู่นปุ้ยโดนู่นไอ้โน่นน่ะไอ้โด
เอ๊ะ ปีศาจคู่ใครคู่พี่โยงเหรอ
คู่ไอ้กบไงคุยกันแล้ววันนั้นมาดิ
ปีศาจคู่กบ2-1โน้ตรับให้ไหมเนี่ย
วันเลยวันศุกร์อ่ะ5,000
โอ้โหไปแล้วครับเจ้าจอนนะครับ
รถไฟหาบ่
ไม่แน่ใจว่าจอนอ่อยไม่อ่อยนะครับแต่ตอนนี้คือจอนก็ยังเรียกราคาเพิ่มไม่หยุดนะครับ0-2นะครับ
4 ต่อ
ชัยเชียงกงร้องราคาเอ้า1-2นะครับได้แต้มครับ
มือรับมือรับ ได้เดียวมือรับ
สกอร์ครับตอนนี้1-2ครับ มาครับจอน
ร้อยหนึ่งอ่ะ ชอบความสดความหนุ่มชอบเราชอบไก่หนุ่ม
จอนไม่ขึ้นเตะนะฮะหรือว่าขึ้นเตะไม่ได้ครับแต่พื้นเบสิกหลังเท้าดีมากนะฮะ
ชอบไก่แก่ เพราะว่าไก่แก่มันกินหมดเลยไก่หนุ่มเป็นไงไปอ่ะ
กะลาโอ้ไม่ข้ามครับกะลา ปีศาจกับกบนะครับ
มาเลยมนุษย์5,000
ปีศาจกับกบกบบอกคุณย่านะครับปีศาจบอกว่าซ้อมๆกันสัก 3,000 5,000 นะครับ
โน้ตมันกลัวราคาโน้ตกูเตะแต่1,100 1,100นั่น
ขอบคุณนะครับ 1,000 user นะครับใครที่เข้ามาทักทายด้วยนะครับ
โยทักมาเลยเทพโยเร็วๆบอกจะได้ลงรายการไม่มีรายการ
โน้ตอย่าลืมตอบโน้ตนะโน้ตนะครับจะได้ลงรายการไว้นะครับ2-1จอนได้เสิร์ฟนะครับจอน ลูกนี้ครับ กะลาครับ กะลากับหยองนี่ผมไม่แน่ใจว่าใครหลังเท้าดีกว่ากัน นะครับนี่ครับ นี่ จอนบอกว่า วันหน้ามาอีกนะกะลานะครับ เท่าไหร่ก็เตะนะครับ ตอนนี้จอนขึ้นนำนะครับเป็น3-1นะครับ จอนนะครับจอนโดฮานะครับ เหรียญทอง4 เกม
ต่อ54เอาไป80 2,000 2,000 80ป่ะ
โหได้แต้มนะครับ2-3
สองลองสองลอง
นะครับจอนี้ตำนานนะฮะเบอร์1นะครับ โอ้โหได้แต้มนะครับ3 เท่ากาลาเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับหยอด นั่นก็ มาดูฟอร์มการเล่นของจอห์นโดฮานะครับ หลายๆแมตช์นะครับตอนช่วงนี้จอห์นออกมาข้างนอกได้นะฮะเล่นได้แล้วนะครับ เพราะว่าเอ้ากาลาเกี่ยวเฉยเลยครับ
มือเสิร์ฟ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 
ได้แต้มนะครับ4-3ครับ
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ เสิร์ฟ200
กดแชร์ด้วยนะครับทุกท่านนะครับตอนนี้สกอร์ครับ
มือเสิร์ฟมือเสิร์ฟ
เขาเตะกันไม่ได้เอากินได้หมดนะครับโอ้เจ้าจอนะครับไม่รับครับลูกนี้ครับ5-3
ปั่นถึงแต้มเลยวะหยอดเลี้ยวนี่ไหม
เหลือถ้ากาล่าต่อเข้า2-1เข้าเตะบ่หลังเท่า เข้าเตะนั่นเนี่ย กาล่ากับบดาบอลากเตะนะปะ แต่ว่าเกมรับดีนะเหลือ สู่โต้สู่อยู่บ่ล่ะ จอนยืนเตะให้แล้วนะครับตอนนี้3-5นะครับ ตอนหลังเท้าก็ยังแต้มตามอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ว่าอ่อยไม่อ่อยนะฮะแต่ตอนนี้ตามอยู่นะครับ
อย่างเอายังไม่โว้ย ผมมาหลายเลยมาทีเนาะ
จอนถ้าเซตนี้แพ้ก็หมดนะฮะพี่ชัยเชียงกงครับ
เงินมีอยู่ไหนที่เบิด
โอ้โห ลองเท้าแบบบางใส่ผมเคยซื้อนะมันเบาๆ มันเป็นเบาๆไม่รู้อะ
ไงเอาไหนไง
รองเท้าเก
เอาไหน
รดซี่แล้วนะ เอาสันแบ็กเอาละกะลาครับ ใครที่เข้ามากดแชร์ด้วยนะครับนานๆทีนะฮะจอนโดฮานะครับจะได้มาโชว์ฝีเท้านะครับในเหลี่ยมที่ตัวเองถนัดด้วยนะครับ เป็นเดี่ยวหลังเท้านะฮะ ในวงการตะกร้อถ้าเอ่ยชื่อว่าจอนนะฮะรู้จักนะฮะในนาม หลังเท้านะครับ ในตำนานนะครับ
โจตู้โจตู้โจตู้ หัวแปรหัวแปร โจก็ได้โจ
อ๋อเดี๋ยวทักมาทาง Messenger นะครับเดี๋ยวผมขอให้เดี๋ยวผมจะลืมนะครับ ขอเบอร์จอนนะฮะ ลากขึ้นมานี่ครับมาแล้วครับ เริ่มออกเรื่อยๆแล้วฮะเจ้าจอนนะครับ เจ้ากะลานี่ก็โอ้โหนะฮะ เซตนี้กะลาต้องชนะอย่างเดียวนะฮะทีมงานฝั่งนี้ก็สปอนเซอร์นี่ครับสปอนเซอร์เจ้ากะลาครับ จอนเสิร์ฟกะลาลากขึ้นไปครับ จอนยังไงครับ จอน ยืนเตะไม่ข้ามครับ สกอร์ครับตัวนี้5-4ครับ ยกขึ้นมา โอ้กะลาเหนียวครับโอ้ยังอยู่ครับ โอ้โห4-5นะครับเจ้าจอนตามอยู่1แต้มนะครับ สวัสดีทักทายพี่น้องชาวพม่าด้วยนะครับ FC เจ้ากะลานะครับ กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ทักทาย FC ที่ติดตามทางช่อง YouTube ด้วยนะครับ แชมพีตะกร้อ4-5นะครับเจ้าจอนตามอยู่1แต้ม กะลาเอาจริงอยู่แล้วนะครับกะลาครับนี่ครับเจ้าจอนไปแล้วครับ
ปีอะไร
ไม่รู้ว่ากะลาไปซ้อมหลังเท้ามาจากไหนครับ
โอ้บ่มือถึงเกขาเนี่ย
นั่นชี้หลักกูอ่ะ ก็มันเล่น
ด้วยอายุด้วยนะครับเจ้าจอนนะฮะ
ก็ไปชนะซะ
อายุก็มีส่วนนะครับนี่ครับ ลากขึ้นมา ของมากะลานะครับลาก
เจ้าใจบ่
ขึ้นไปยังอยู่ครับ
นั่นเข้าใจบ่ หรือว่ามันบ่เตะมันตัวมันเตะกันที
ครับ เอาครับไปแล้วครับ
มือครับมือครับมือครับ
6-4นะครับ
แรกเขาดึงราคาอีก
ยังไม่ได้เงินจากเป้นะครับ
เขาไม่มีแรงเขาจะก็เพิ่งมาติด จอนกระลาบอกแปลข้ามฟรีได้ให้แผลหนึ่งอ่ะ
โอ้โหตอนนี้6-4นะครับ
กระลาไหวไหมแปลข้ามฟรีกระลาบอกไม่เอากระลาบอกไม่ไหวแล้วแปลข้ามฟรี
กะลาถ้าชนะเซตนี้นะครับ
ถ้าไปผ่านกระลาผ่านเอ็กได้ไม่ได้นะจอนก็
6-4ครับ โอ้โห หลังเท้านะครับดีครับ
มือเสิร์ฟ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 
เอานะครับขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มนะครับ7-4นะครับ
5-4ต่อ โจโจ5-4ต่อโจ
7-4ครับ
เอามาวัด ชอบไก่หนุ่มไหมไม่ชอบไก่แก่เว้ย
เฮ้ยเหลือเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ชอบไก่หนุ่มแล้วไม่ชอบไก่แก่
เอา เหลือแบ่ง บางหน่อย
4 รองร้อยเดียวเนี่ย4 รองร้อยเดียวเนี่ย
เสียงดังมากแล้ว
4 รองร้อยเดียว
สีอะไรเองต่อ
4 ไป 100
ต่อ3 ต่อ 3-2ใช่เมื่อกี้
เนี่ยมันเดินไป2 แต้มแล้ว4 ไป 100
อย่ากบเกลือนไหลเขา บ่แบ่งน้ำดอก จอนอ่อยไว้หรือเปล่าเหลือ เอา
คนไม่มีแรงอะไรไปอ่อยคนมีกำลัง
9-4นะฮะ
4 รองร้อยเดียว
ชัยเชียงกงเดินบนแล้วครับนู่นครับ
เหลือ ขอกันกินเยอะกว่านี้
อ๋อ เมียนมาบอกว่า watching from ยังกุ้งนะครับ ดูอยู่ที่พม่านะครับ จอนไม่น่ารอดนะฮะ9-5แล้วครับเซตที่2ด้วยนะครับไปแล้วครับยอมครับ สภาพแรงไม่มีครับ โอ้ จอนโดฮานะครับ กะลาเป็นทุกแผลนะครับงงมากนะฮะ หลังเท้าก็ดีนะครับเหลี่ยม 10-4ครับ หยอดอีกจอนยังไงครับ ขึ้นมา โอ้โหไม่ผมว่าจอนไม่น่าอ่อยนะครับน่าจะไม่มีสภาพนะครับ ฮะหรือแจ้ ผมว่าจอนไม่น่าจะมีสภาพนะ ที่แรกก็นึกว่าจอนอ่อยไหม อ่ะลูกนี้ออกอีกครับ พี่ชัยจ่ายเข้าไปพี่ชัยออกตัวไป พี่ชัยออกตัว 3-2ออกตัวไป 2,000 โอ้โหกะลาสู้ดีจริง นะครับ ขอบคุณนะครับ 1,800 user นะครับใครเข้ามาก็ทักทายกันนะครับ มาดูจอนนะครับปี 2020นะฮะกลับมาในรอบนี้นะครับสภาพโรยเยอะนะครับ ยอมนะครับ 11-4เซตที่2นะครับ ยังไม่เข้าที่นะครับใช่ครับยังไม่เข้าที่สภาพ อ่ะ นะครับ ว่าแมนพี่ไปเท่าที่7เก่านะครับเนาะโอเคน้องอย่าลืมได้ครับน้องเรื่องเสือเด้อเล่งๆให้ไอในเด้อ นะครับขอบคุณครับนะครับแล้วก็วันศุกร์นี้ก็มาเอาเงินมาจำนะครับ จอนโดฮาลากขึ้นมาเม็ดเดียวเกมครับ กะลาเกี่ยวได้อีกครับซันแบ็ก เกมครับ เรียบร้อยนะฮะ กะลานี้ไม่ธรรมดาครับโอ้โห เรียบร้อยดีครับ พี่ชัยเชียงกงเสียเต็มครับ
บีไปแล้ว
กระบี่ครับรถนี้หนีเหรอจอน กระบี่ครับรถนี้แหละกะลาถาเอาเงินมาเหนียว กระบี่นู่นครับนอนอยู่ครับไม่ยอมลุกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูนะครับสภาพจอนตอนนี้ครับ นะครับ ไม่มันมีสื่อเขาสนใจครับว่าสภาพจอนตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
พันกว่าคนน่ะผมเข้ามาดู
1,700 คนเนี่ยเอา
จะ2,000น่ะ
สภาพเป็นยังไงครับไหวไหมเมื่อกี้
พี่บาปคอยเจ๊ไอ้เจ๊
หมดครับหมด
เอ้ขึ้นป้ายเลยพรุ่งนี้ขึ้นป้ายเลย20,000บอกลาดิ
ตัวใครตัวมันนะครับ
เดี๋ยวจะไปพันเดือยมาต่อย ไปบอกลาไป
ได้ครับได้ เอาโอเคนะครับ
แต่วันนี้พี่ชัยเคลียร์ไปก่อน
แต่วันนี้พี่ชัยเคลียร์ก่อนใช่ไหม
ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาลงเอง
อ๋อ ตอนนี้พี่ชัยเคลียร์นะฮะจอนบอกว่าพี่ชัยต้องเคลียร์ใน2เซตที่แพ้ไปแต่วันหน้าจอนเคลียร์เองนะฮะจอนขอแก้20,000นะครับ ครับ กะลาครับ เรียบร้อยนะครับ ไม่มีสภาพอ้วน
หมดแล้วครับหมดแล้ว
หมดแล้วครับ เจ้ากะลาครับ เรียบร้อยครับกะลา
อยากเจอเทพโยครับ
กินเต็มนะครับก็นึกว่าจอนอ่อยกลัวจอนนะฮะนี่ครับ2-1ครับนี่คนนี้ก็2-1ครับ ส่วนนี้ก็กินเต็ม
กินเต็มแล้ว
ป๋าเตี้ยแกไม่กล้ามาแกกลัว
มาเลยครับ
แกกลัว2-1แล้วแกกลัวแล้วครับ
ผมขอเตะใหม่หน่อยกับป๋าเตี้ย
มาเลยครับ
โอเคครับ